โอเค ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้หินเหล็กกล้ากันนะฮะ เราก็เลือกอันนี้นะมังกร เลือกดีๆนะ เดี๋ยวพลาดนะฮะ แล้วเราก็เลือกอันนี้ เดี๋ยวนะ ใช้งานอันซ้ายเนาะ ก็อันนี้อันแดง อันซ้ายนะฮะ อย่าไปเลือกอันอื่น โอเค แล้วก็นี่เลย เดี๋ยวเรามีหิน เรามีอันนี้เกินใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยขายทิ้งนะฮะ ไอ้ถุง ถุงไปไหนฮะ นี่เดี๋ยวเราขายทิ้ง ขายได้นะ ขายได้ตังค์คืนเท่าเดิมนะฮะ เรียบร้อย นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันนะฮะ แล้วก็อีอันเนี้ย เดี๋ยวเราเลือกเป็นแร่เหล็ก เอ้ย เป็นหินชุบไฟแล้วกันเนาะ เราต้องสะสม ชิบหายละ <laughs> ใช้หินชุบไฟแทน มันแปลเหล็กกล้าไม่ได้ไง
我自地狱。
อืม แล้วในกิจกรรมเรามันจะแปลกลับได้ไหมอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้กิจกรรมเนี้ย งั้นผมไม่เอาเหล็กกล้าแล้ว เอาจะหิน เอาหินชุบไฟแทนนะไม่มี งั้นก็เอาเป็นพวกนี้แทนเหรอ ไอเนี่ย อันนี้แทนใช่ไหมกะโหลกกับลำตัวนี้แทน อย่างนี้เหรอ อือหือ งั้นเอาไส้กรอกดีกว่ามั้งงั้นน่ะ ไปดูกันนะว่าจะเอาไหน เดี๋ยวดูกัน สะสมไปเรื่อยกันนะฮะ ไป เดี๋ยวนี้เรา เป็นไงบ้างเพื่อนเพื่อนเรา เราจะไปอัพกันนะฮะ โอเค พัฒนาเลยนะฮะ พัฒนาอีกรอบ อ๋อ ใช้เหล็กกล้าได้นี่ไง ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะ โอเค
我自地狱而来，
ตกใจนึกว่าใช้ไม่ได้นะฮะ
归途却是人间。
อีตาเถนหก <laughs> ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยบอกเขา เราก็เอา เอาไปอัพเลยนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห พลังเราจะอัพขึ้นเยอะเลยนะ เอ้ย โอ้โห เพิ่มขึ้นมาเยอะมากต่ออันนะฮะ อือหือ ต้องเอาอีกนิดนึง โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าเรา ถึงว่าไอ้นี่ ไอ้ อ่า อธิบายไงดีอ่ะ อ่า ถ้าทองกดได้เลย แต่ถ้าเศษม่วงต้องเลือกหินเหล็กไฟเดอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอัด อัดคลิป อัดคลิปอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูสายใยกันดีกว่า มันจะขึ้นป่ะเด้อ เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะฮะ โอ้โห เยอะมาก สามหมื่น เท่าไหร่เนี่ย แปดหมื่นเลยเหรอ โอ้โห เมื่อกี้อีกสองหมื่นป่ะวะ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด โอ้โห พลังขึ้นมามหาศาลเลยนะฮะ เดี๋ยวขอซนหน่อยนะ
我自地狱而来，
เราซนไปยัง
归途却是人间。
เดี๋ยวขอ ขอลองดันพลังเล่นๆดูเดี๋ยว ลืมดันพลังไว้ อือหือ สิบสี่จุดสองแปดนะฮะ เพิ่มมา สามร้อยเค เลยเหรอ ชิบหาย นะฮะ เดี๋ยวลอง นี่นะ เราก็อธิบายง่ายๆเนาะ เราก็ไปที่กระเป๋าเป้เนาะ แล้วก็ไปดูนี้ แล้วก็กดพัฒนาตัวละคร เนี่ยใช้หินเหล็ก เหล็กกล้าได้นะฮะ อ๋อ เห็นนะ แร่เหล็กแดง แปลได้ แปลได้ อ๋อ แปลไปมาได้ ไออ๋อ แปลไปไปมามาได้ด้วย นะฮะ โอเค สรุป สลับไปมาได้หมดนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้ในตู้ก็ ในตู้กิจก็ ก็ต้องเอาละ ไอ้กิจ ไอ้กิจอันนี้นะ ไอ้ อีสเตอร์นะฮะ เราเอาให้ได้นะ อีอันเนี้ย ไหนอ่ะ นี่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  เอาสองอันเลย <laughs> เราต้องการ เราต้องการถุง ถุงนะฮะ เพื่อที่จะได้มากดติ๊กอันนี้เนาะ สองดาวเรื่องหนึ่งอาชีพนะฮะ ใช้กระดูกวิญญาณ พร้อมกันได้สองเส้นเนาะ กระดูกนอก จำได้ว่าสามดาวมันมันจะได้สองสอง อาชีพนะ ก็เลยงงเขาเขา nerf ลงไปแน่เลย
我自地狱而来，
ไม่ nerf ก็แปลผิดอยู่สองอย่างนะฮะ
信徒们的祈祷，我都。
ไอเนี้ยไอเนี้ย
我自地。
แต่ละจะให้มันติ๊กพร้อมกันได้สองเส้น อ๋อนะ
我就让
มันอยู่อยู่กับมังกรถึงว่าพลังมันหาย เอ๊ะอยู่กับมู่ไปเนี่ย
骄阳。
อยู่กับมู่ไปเหรอ ถอดออกก่อน เดี๋ยวเรามาใส่อ้วนก่อน แป๊บนึงนะ มันจะขึ้นไหมเนี่ย เรายังไม่ขึ้นนะฮะต้องสองแดงก่อน อืม สิบสี่จุดหกแล้ว พลังดันพลังไป เดี๋ยวเราบันทึกไปนี่ก่อนอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ลงด่านกันนะฮะ ทีมอะไรดี ทีมอันนี้หรือรายวันดี รายวัน ไป มังกรอา เรามาดูกันว่ามังกรอาเขาจะขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปเทสมังกรอากันอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
我就让你看看。
ก็แหวนแสนปีเราจะเอาวงไหนดี เดี๋ยวขอคิดก่อน แสนปีเราเอาวงนี้เลยดีไหม หรือจะเอาปีก เราเอาปีก ไม่ไม่ปีกก็ซับมาสองอย่างนะฮะ
需要我的帮助？
ใจผมมาอยากได้ซับ อีกวงหนึ่ง
老子有。
别挡在。
ก็แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill ให้ฟังแล้วกัน ลืมอ่านให้ฟังเลยนะฮะ ไปอ่านที่อันนี้ดีกว่า อันนี้อ่านง่ายกว่า อ่ะ อันนี้นะฮะ ที่หนึ่ง หนึ่งม่วงตอนซื้อมา เอ้ย อันนี้มันเป็นอันนี้ กระเป๋านะฮะ กระเป๋าก็จะเป็น บวกดาว อ่า บวกคุณสมบัติดาวกระดูกวิญญาณนะฮะ อืม แล้วก็รางอสูรเพิ่มอัตราการ drop กระดูกวิญญาณนะฮะ เพิ่มเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเดิมเนาะ บัตรดรอป บัตร drop แล้วผลลัพธ์อื่นไม่มีผลต่อการ drop ครั้งนี้นะฮะ รางอสูรกระดูกวิญญาณ drop กระดูกวิญญาณเพิ่มเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเดิม บัตร drop แล้วผล ผลลัพธ์อื่นไม่มีผลต่อการ drop ครั้งนี้นะฮะ เดี๋ยวไอ้บัตร drop คูณสองเดี๋ยว ก็คืออันนี้รังอสูร ใช้กับรังอสูรนะฮะ แล้วก็ค่าโชคดีของกระดูกวิญญาณ เอส อาร์ ทั้งหมดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันที่สองเลือกอันนี้เห็นไหม อ๋อ อันนี้ก็คือให้เลือกเลือกมาอันนึง อันที่สามก็เลือกเพิ่มอีกอันนึงนะฮะ ถ้ามันเขียนอย่างเงี้ย โอเค เข้าใจละ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็คือเลือกหนึ่งอาชีพ ชีพจรวิญญาณกระดูกวิญญาณส่วนนอกจะเป็นผลพร้อมกันสองเส้นนะฮะ ตำแหน่งเดียวกันผลเป็นผลซ้ำไม่ได้ อ๋อ โอเค ก็คือสมมติเผาระเบิดหกหก สมมติเผาระเบิดหกหกแสนเปอร์เซ็นต์สองเสสองอันก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่พูดเล่นนะ สมมติเผาระเบิดสองร้อยเปอร์เซ็นต์สองชิ้นก็ไปใช้ไม่ได้ เดานะ เดี๋ยวเราจะอัพให้มันเป็นเลเวลสิบสอง กันนะฮะ น่าจะอีกสักระยะหนึ่งเลย มาเร็วก็ดี เราจะได้อัพมันไวๆนะฮะ ก็ดีนะฮะ แต่ มันไม่น่ามาตู้นี้ไง ถ้ามาควรจะบอกล่วงหน้ากันหน่อยนะ <laughs> โอ้โห เรา เราได้อันนี้เลย วันนี้ อื้อหือ ไปดูสุ่มปะ อ๋อ เลือกนะฮะ คิดอยู่จะเลือกมาตีกระดูกเลยดีไหมเนี่ย
老子骄阳。
เดี๋ยวเราจะมาตีลิงดีไหม มันห้าแล้วอะ ขาก็สี่ เดี๋ยวเราจะตีบวก อย่างอื่นกัน
需要我的帮。
ตอนนี้บวกเป็นชิ้นละสิบเจ็ดสิบแปดแล้วหรอ อันนี้บวกอีกห้าค่าโชคดีนะฮะ เดี๋ยวลองตีบวกสิจะขึ้นไหมอันเนี้ย ตีบวกดีไหมเนี่ย เดี๋ยวลองตีเล่นๆนะฮะอันนี้ เดี๋ยวบวกห้าเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไหมหนึ่งสองสาม โอ้โห ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้น
信徒们。
เดี๋ยวเราเราต้องเก็บสะสมแล้วค่อยมาตีบวกเล่นๆแล้วกัน อันนี้อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปย่อยทิ้งนะฮะ
选个
เนาะก็นี่ขอจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอให้ทุกท่าน
太阳
โชคดีนะฮะได้มังกรสมุทรบ่อยๆบ๊ายบาย
是我的主场。
สวัสดีครับ